สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาเจอกับหนูนาอีกเช่นเคยนะคะกับลุคแต่งหน้าลุคนี้ค่ะใช่เลยค่ะจะมาแต่งหน้าให้ทุกคนดูกันนะคะวันนี้ต้องการความวาวน้ำตาล taupe ความสีบรอนซ์ของผมลุควันนี้แต่งไม่ยากเลยนะคะเพียงเพราะว่าอยากที่จะใส่วิกผมสีนี้นะคะก็เลยอยากจะ create look นะคะให้ coordinate กับสีผมนะคะที่จะใส่วันนี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆคงชอบกันนะคะเป็นการใส่วิกครั้งแรกในการทำคลิป Howto นะคะก็รู้สึกเปลี่ยน total look ได้ดีนะคะเพราะว่าปกติแล้วเราจะเปลี่ยน total look จากสีตาสีปากเท่านั้นเนอะงานผิวใดๆก็จะคล้ายๆเดิมนะคะเปลี่ยนรองพื้นไปมาอะไรอย่างเงี้ยพอใส่วิกผมก็รู้สึกว่ามันแฟนซีมากขึ้นนะคะเดี๋ยวอีกหน่อยถ้าคุณชินก็อาจจะใส่ออกไปเดินเล่นข้างนอกสนุกดีนะคะแฟนซีดีแล้วก็เปลี่ยนตัวเองไปเลยนะคะวันไหนอยากจะแต่งตัวแบบฝรั่งหน่อยนะคะก็สามารถทำได้นะคะแค่เปลี่ยนสีผมเท่านั้นเองนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์นะคะกด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับหนูนาด้วยนะคะถ้าเกิดใครอยากเห็นแล้วว่าลุคนี้แต่งออกมาให้ได้แบบนี้ยังไงนะคะไปชมกันเลยค่ะเรามาเริ่มกันที่หน้าสดนะคะก็จะคุ้นชินกับหน้าแบบนี้มากกว่านะคะตอนนี้คลีนหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะลงบำรุงอะไรก็ได้นะคะที่มันทำให้เบาหน้ามากที่สุดนะคะสำหรับผิวหน้ามันอย่างดิฉันนะคะน้ำตกอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยบำรุงเป็นเซรั่มกันแดดอะไรก็ว่าไปนะคะแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลย prep ปากก่อนนะคะเพราะว่าเราจะมาทาปากนูดๆตอนท้ายนะคะ วันนี้งานผิวของเราก็จะกริบประมาณหนึ่งไม่ต้องตึบมากขนาดนั้นนะคะหนูนาจะใช้ตัว L'Oreal True Match ผสมกับ Dior สังเกตสี True Match นี่คือขาวกว่าสีหนูนานะคะส่วน Dior เนี่ยเข้มกว่าสีผิวหนูนานะเอามาผสมกันนะคะเนื่องจากตัว True Match ตัวนี้เนี่ยปกปิดได้ระดับหนึ่งนะคะตัวนี้ค่อนข้างเป็นงานผิวบางมากนะคะอยากเอามาผสมกันเพื่อจะได้สีที่มันถูกต้องมากขึ้น ไม่ต้องเยอะปั๊มเดียวพอเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอามาผสมนะคะสีขาวมากเอามาผสมกับ Dior นะคะตัวนี้ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่เพราะว่าหนูนาซื้อใน Sephora ออนไลน์นะคะแล้วก็ไม่ได้เทียบผิวอะความเข้มแล้วมันก็จะ runny นิดนึงเพราะว่าเนื้อเขาค่อนข้างเบาบางนะคะถ้าเกิดใครที่มีโอกาสซื้อใช้ช่วงมีโปรนู่นนี่นั่นซื้อให้มันพอดีกับผิวไม่ก็สว่างกับผิวนิดเดียวพอนะคะเป็นงานผิวที่ดีมากเนื่องจากเราซื้อมาผิดสีนะคะเราก็ต้องใช้ตามสภาพไปก็ต้องเอามาผสมนะคะจะทิ้งเทิงให้คนอื่นก็เสียดายโนก็ไม่ได้ถูกๆนะรองพื้นอะวันนี้เราจะใช้แปรงที่จะใช้วันนี้นะคะเป็น Real Technique แปรงโปรดเลยนะคะหัวตัดแบบนี้ Buffing Brush นะคะเมื่อก่อนหนูนาใช้แปรงของ Real Technique ลงรองพื้นแทบจะทุกลุคเลยนะเดี๋ยวนี้ขี้เกียจไงก็จะใช้ Puff Cushion ลงเร็วๆ แปรงอ่ะก็จะได้งานประณีตมากขึ้นนะคะเนี่ยผสมแล้วสีก็ยังสว่างกว่าผิวหน่อยนึงเลยนะเดี๋ยวเราจะมา contour ไม่ต้องเครียด อาจจะผสม Dior เพิ่มนิดนึงอยู่ในหน้าไฟนะมันก็เลยดูสว่างมากนะคะนี่ลงรอบแรกเบาๆนะเดี๋ยวลงรอบ2นะจะผสม Dior เพิ่มนิดนึงรอบแรกจ้ะทั่วหน้าจ้ะหน้าขาวกว่าคอเลยนะคะอยู่หน้ากล้องนะคะเวลาเราเอามาผสมสีเนี่ยมันอาจจะได้ตรงเฉดหรือไม่ตรงก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องผสมใหม่ค่ะผสมใหม่ไปเลยนะคะไม่ต้องกลัวค่ะรองพื้นที่ผิดสีมันคือศิลปะอย่างหนึ่งนะคะไม่ต้องเครียดปกติอะพวกคู่ที่นาเอามาผสมกันนะนาจะกะเอาซะส่วนใหญ่นะจำไม่ได้หรอกว่าซื้ออันนี้มาสว่างกว่าอันนี้มาเข้มกว่านาเอาผสมกันสัดส่วนยังไงนะคะต้องลองเอามาผสมนะคะ มันก็จะตรงมากขึ้นนะ อันนี้รอบ2นะคะ ถามว่าซีเรียสกับการปกปิดไหมไม่ซีเรียสเพราะว่าเนื้อของทั้ง2อย่างเนี้ยไม่ค่อยปกปิดตึ๊บเท่าไหร่นะคะ แถมเราเอาแปรงลงด้วยนะคะ ก็ยิ่งไม่ค่อยปกปิดเลย รอบที่2เรียบร้อยแล้วนะคะ หนูนายังมีความรู้สึกว่าผิวหน้ายังขาวกว่าคอเล็กน้อยนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมา contour รอบๆนะคะทำให้จุดตรงนี้ที่มันสว่างกว่าหน้าเรามัน pop up ขึ้นมานะคะ ไม่เป็นไร ค่อยๆแก้ไปทีละจุดนะคะ คอนซีลเลอร์กันนิดนึงนะคะของ Clé de Peau ด้วยสีผิวนาเลยนะคะ สีแอลมอนด์วันนี้วิธีการ apply นะคะ หนูนาจะใช้เป็นแปรงแบนๆแบบนี้นะคะของ Revlon work well กับการลง conceal แบบนี้นะคะ tap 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 ก็จะปกปิดได้ดีนะคะ เนื้อคอนซีลเลอร์ของ Clé de Peau ค่อนข้างแห้งนะ เพราะฉะนั้นเวลาถ้านาลงจุดนี้จุดนี้จุดนี้แล้วค่อยกลับมา blend เนี่ยมันต้องเร็วมากๆ แห้งแล้วพอเวลาลงก็จะอยู่ตรงนั้นเลยนะ ความดีของ Clé de Peau เนื้อค่อนข้างแน่นปกปิดได้ดีนะคะ เก็บรายละเอียดของงานปกปิดได้ดี ใต้ตาค่ะ ลง conceal ใต้ตาเพิ่มความสว่างนิดนึงนะคะ นิดเดียวเลย นิดเดียวเห็นไหมเนื้อของ Hourglass นี่คือแบบตึบมากนะคะ เม็ดสีชัดลงแล้วมันไม่หนามากนะคะ นาซื้อสีสว่างกว่ามานะคะนาว่านาจะไปซื้อสีผิวของตัวเองอะให้มันพอดีอะแล้วมันจะ tap ปิดพวกรอยด่างดำรอยสิวอะไรเงี้ยได้ดี เพราะว่าเนื้อเขาค่อนข้างบางอะค่ะมา contour กันนะคะ เพิ่งค้นพบว่า Cover FX อันนี้หนูนาซื้อมานานแล้ว ใช้ซะจนสภาพเยินมาก มันสีเข้มปกติอะเอาไว้ drop ผสม แต่บังเอิญว่าหนูนาเอามา contour มันดีมากๆเลยนะคะ เกินที่จะหาคำบรรยายเลย ดีมากเลยอะและสีติดดีมากอะค่ะ ใช้เป็น stippling แบบนี้นะคะ blend อันนี้โซอีว่านะคะ คนดีคนเดิมของฉัน เห็นไหมมันดูมีมิติมากขึ้นจากหน้าที่ดูแบบขาวหนักมากนะคะ ไม่ค่อยเสมอกับคอเท่าไหร่นะคะ พอเรามี contour มันก็จะแบบขอจิ้มไปอย่างนี้เลยแล้วกันเนาะ มันจะได้มือไม่ต้องเปื้อน มันรู้สึกว่ามันจะเบรกความหน้าขาวไปได้นิดนึงนะ มีเงาตกกระทบดีงาม นี่นะเห็นไหมตรงเนี้ยเหมือนได้รับการ contour แล้วมีเงาเกิดขึ้นมาค่ะ ดี แล้วพบว่าการที่เอาอันนี้นะคะ มา contour ตรงจมูกนะ มันอยู่ได้ทั้งวันเลย ซับเหงื่อซับเหงื่ออะไรนะคะ อยู่เป็นสันทั้งวันเลยไม่เหมือนการที่เราใช้ครีม contour อันอื่น หรือว่ารองพื้นสีเข้ม หรือว่า contour อะไรพวกอย่างเงี้ยที่เป็นแป้งนะคะ มันจะไม่ค่อยอยู่อะแต่อันนี้คืออยู่ทั้งวันเลยอะดีมาก แล้วก็ใช้แปรงที่เรา blend รองพื้นนะคะ เป็นการเช็คหน้านิดนึง เพราะว่าเราหลาย layer แล้วเกินวันนี้ งานผิวก็จะ complete มากขึ้นนะคะ จุดไหนที่แบบ contour เกินไปนิดนึง แล้วก็เก็บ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 นะคะ ใช้แปรงในการ tap ลงแป้งนะคะ แป้งของจุงแซมุนนะคะ เป็นตะข่ายดุงๆแบบนี้ แป้งเนื้อละเอียดมาก เวลาหนูนาลงแป้งฝุ่นแบบนี้นะคะ หนูนาจะแค่ให้มัน cover หน้าเบาๆ ให้แบบผิวไม่หนืดๆจากรองพื้นแล้วก็พวกครีมต่างๆนะคะ แค่นั้นเองนะคะ ไม่ได้หวังว่าจะต้องให้แป้งมาช่วยอะไรเยอะแยะนะ บรอนซ์หน้านิดนึงนะคะซูเปอร์มัมที่ออกสีส้มๆนิดนึงนะคะ สีนี้เลย กับแปรง blend หัวใหญ่นะคะ bronzer นะอยากให้มันแบบใหญ่นิดนึงอะเวลาเราลงมันทั่วบริเวณมากกว่านะคะ ตอนนี้คอกับหน้าก็จะสัมพันธ์กันแล้วในเรื่องของสีไม่โดดกันมากแล้วนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วส่วนตรงนี้ตอนแรกถ้าเทียบกับคอมันก็จะสว่าง พอเรามีตรงนี้มาเบรกเห็นไหมมันก็จะกลายเป็นมิติดูไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะ มาคิ้วนะคะคิ้วบรูคลีโอนะคะ คนดีคนเดิมสีกลางนี้นะคะ เอาไว้ลงคิ้ว หาแปรงคิ้วไม่เจอนะคะ จะใช้แปรงที่เขามากับตลับนะจิ้มนิดเดียวเองแค่ครั้งเดียวนะคะ แล้วนาก็ระบายให้เนื้อคิ้วข้างล่างอ่ะไม่เป็นฝุ่นแป้งนะคะ นิดหน่อย แล้วเดี๋ยวเราค่อยใช้มาสคาร่าคิ้วนะคะ contour จมูกนิดนึงนะคะ ใช้มาสคาร่าคิ้วนะคะ ยี่ห้ออะไรแบบไหนก็ได้นะ ไม่เกี่ยงเลยนะคะ ปัดขนคิ้วแบบอันที่แห้งๆหน่อยนะคะ มันจะได้ไม่เปื้อนเนื้อคิ้วนะ เพราะว่าบางทีมีน้ำซอสเยอะเนี่ย ถ้าเราไม่เช็ดมันก็จะเปื้อนได้นะคะ มันใกล้แห้งแล้วอะมันก็สามารถจัดทรงได้เลย เนี่ยมันจะมีใต้ท้องคิ้วที่มันแหว่งๆไปเดี๋ยวนาค่อยเอาดินสอเขียนคิ้วมาเก็บอีกทีนะคะ เก็บใต้ท้องคิ้วนิดนึงนะคะ เจลใสไดโซะนะคะ นี่จะแห้งแล้วจะพยายามหาซื้อเนี่ยก็ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนเนี่ย หาหลายสาขาแล้วไม่มีนะคะ ตานะคะวันนี้เราจะทาออกโทนน้ำตาลน้ำตาลทบๆหน่อยนะคะ Shadow Pot แบบนี้นะคะของ Charlotte สีสวยมาก Oyster Pearl สวยมาก สีนี้คือใช้ได้ตลอดอะทุกลุคทุกสมัยคือใช้เป็น base ได้ดีมากนะคะ แปรงหัว Dual Fiber แบบนี้นะคะยี่ห้อนี้อยู่ใน Boots มีเป็นเซตราคาไม่แพงนะคะ หัวดีมันแบบฉลาดตึงไม่ใช่ขนแปรงเขาดีตรงที่ว่ามันไม่อ่อนมากเกินไป ไม่แข็งมากเกินไปนะคะ คือถ้ามันอ่อนเกินไปอะ มันจะเกลี่ยยุบยวบนะคะ นารู้สึกว่ามันจะ control ลำบากอะแต่พอแบบเป็นหัวกึ่งแข็งกึ่งอ่อนอย่างเงี้ยมันจะดีอะแล้วสีนี้ Oyster Pearl คือเหลือบสุด เห็นปะมันเหมือนไม่มีอะไรแต่มันมีอะไรอะเข้าใจปะลงทั่วเปลือกตาเลยนะคะ เกินมาหน่อยนึงก็ได้ดูนะพื้นที่ตาเยอะอะตาใหญ่อะจะลากลงมาข้างล่าง มาถึง dolly ตรงนี้เลยนะคะ มาลงความ shimmer น้ำตาลน้ำตาลนะคะ ด้วย palette นี้ของ Charlotte นะคะ อยากได้สีน้ำตาลประมาณนี้นะคะ ที่มันเข้มขึ้นมาหน่อยนะ แต่มันก็ยังมีความประกาย ให้มันวิบวับนะคะ นี่นะ ใช้แปรงใน Naked Palette Urban Decay นะ หัวมันจะแข็งอะแล้วนารู้สึกว่ามันจิกสีดีอะ เนี่ยแล้วมันแบนด้วยนะคะ มันจะมีฝั่งแบนกับฝั่งที่มันเป็นพุ่มอย่างงี้ใช่ไหมไอ้ตรงแบนเนี่ยมันจิกสีดีดีคือเรามันเป็นประเภทซื้อ palette ของ Urban แทบจะทุกอันก็จะควักแปรงอันเนี้ยออกมาจากทุก palette เลยเพื่อเอามาใช้นะ มันใช้ได้จริงนะคะ ชอบด้วย เพราะว่ามันจิกสีขึ้นมาดีดี ใครมีน้ำตาลมีความ shimmer แบบนี้นะคะ เอามาเลยจ้ะซัดทั่วตาเลยนะคะ ต้องดูเนื้อสีดีๆนะ ถ้ามันเข้มมากมันก็จะกลายเป็น smoky หนักเกินไปนะคะ ที่เราอะรองด้วยสี taupe น้ำตาลก่อนนะคะ เพื่อให้มันเป็น base ให้มันมีความอุ่นๆขึ้นมานิดนึงนะ ไม่งั้นถ้าลงกากเพชรเลยมันจะไม่ค่อยติดนะ ลงอันนี้ไปเลยอย่างเงี้ยมันก็จะมีความ shimmer มากเหมือนแบบมันไม่มีเนื้อสีนะคะ พอเราลงด้านที่เป็นหัวแบนแล้วนะเราสลับเอาด้านที่เป็นพุ่มนะคะ เกลี่ยนิดนึง ให้มันไม่เป็นขอบเป็นสันเกินไปนะคะ เราจะมาใช้ความ shimmer แต่มีเนื้อสีขึ้นมานิดนึงนะคะ ใน palette อะไรก็ได้ อันนี้เป็นของ Saniye นะคะ เป็น palette ที่เราชอบมากๆ ซื้อใน Shopee นะ100กว่าบาทเองมั้ง ใช้สีนี้นะคะ ที่มันเข้มขึ้นมานิดนึง เป็นการเพิ่มเนื้อสีให้กับการคัดเบ้าปลายตานิดนึงนะคะ ทีนี้ตาเราก็จะมีความแวววาวมากเป็นพิเศษนะคะหนูนาเลยอยากจะหาสีน้ำตาลด้านๆนะ มาเบรกความวาวหน่อยนะคะ ความที่มันวาวเกินไป too much น่าจะมาเบรกด้วยสีน้ำตาลเข้ม Single Palette Peripera นะคะ น้ำตาลดีมาก เป็นน้ำตาลด้านเลยนะคะ เขียน liner กันนะคะ ไม่ต้องสืบเลยนะคะ เราจะใช้เมลินดานะคะ Ink Lasting สีน้ำตาลเข้ม ติดขนตากันค่ะ จังหวะนี้นะคะ ใครถนัดขนตาแบบไหน จะฟูจะหนาจะสั้นจะยังไงนะคะ ก็แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ หนูนาชอบขนตาไม่หนามากนะคะ แต่ชอบให้มันฟูๆหน่อยนะคะ เห็นไหมถ้าบางคนมันรู้สึกว่าไม่พอนะคะ ก็ต้องปัดมาสคาร่าเพิ่มนะคะ ซึ่งหนูนาก็ไม่พอนะคะ จะมาปัดมาสคาร่าจะใช้มาสคาร่าแบบไหนก็ได้นะคะ หนูนาก็จะใช้ค่อนข้างแห้งนิดนึงนะ เพราะว่ามันจะได้ไม่จับที่ขนตาปลอมมากเกินไปนะคะ แค่ให้มันเอาขนตาจริงเราอะมันไปกับขนตาปลอม แล้วก็จัดเส้นขนตาปลอมให้มันอยู่ทรงนิดนึงพอนะคะ มันก็จะฟูๆ ไม่เป็นก้อนนะคะ ไม่เป็นแฉกมากเกินไป เหมือนเป็นการหวีอะให้ขนตาจริงกับขนตาปลอมประสานกันรู้จักกันอะไรแบบเนี้ย มันจะได้ไม่แยกชั้นแยกตัวนะคะ แล้วก็ทำให้ขนตาปลอมกระจายตัวเรียงเส้นสวยตามที่เราต้องการนะ บางคนต้องการจับช่อ แล้วก็ใช้แหนบเนิบเอามาจับช่อ ตอนนี้รู้สึกคนก็ฮิตให้มันขนตาจับช่อนะคะ แต่ว่าอีฉันเป็นคนตาโตมากนะคะทำขนตาจับช่อก็จะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ เข้ากับพวกเกาหลีญี่ปุ่นหมวยหมวยตาเล็กๆนี่มากกว่านะคะอ่ะโอเค ขนตาใดๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หนูนายังรู้สึกไม่พอใจ อยากจะมาเพิ่มกากเพชรที่กลางตานะคะที่ไปค้นเจอในกลุ่ม glitter ของตรี เคยซื้อตอนที่เขาลดราคา CMG รู้สึก total look วันนี้จะเข้ากับกากเพชรประมาณนี้ นี่มาแตะที่กลางตานิดนึงนะคะแต่จะใช้ตรงฝาๆเนี่ยแหละเอาแค่นิดนึงพอนะคะ มันก็จะมีความแบบโอ้ย my god ดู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 นะคะ นี่ ส่องประกายวาวๆนะคะ ไม่ต้องเยอะมากเกินไปนะคะ ให้มันมีกลิ่นอายของความเป็นสี taupe น้ำตาล shimmer เบาๆนะคะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ ใครมี shimmer แบบน้ำแบบแตะใดๆก็สามารถเอามาแตะเพิ่มได้เลยนะคะ ส่วนตัวหนูนาเนี่ยนาอยากให้มันเข้ากับสีตานี้แล้วนะมี shimmer หรือมีเป็นเกล็ดผงสีนี้พอดีนะคะ ก็เลยเอามาจับ match กันนะคะ ก็จะมาเพิ่มความวาวที่หัวตานิดนึงนะคะ palette ของซานิเย่นะคะ สีสว่างสุดสีนี้เพิ่มความนัวนัวที่หัวตาใช้มือละกัน หาแปรงไม่เจอ นัวนัวใดๆนะ ความจริงอันนี้เป็นไฮไลท์ได้เลยนะคะ แต่นารู้สึกว่าอันนี้มันพุ่งเกินไปอะนาก็เลยชอบเอามาทำที่หัวตานะคะ ตาเปิดลากมาตรงนี้มันเวอร์เกินไปนะคะนาก็เลยชอบเอามาแคบตรงหัวตามากกว่านะ วันนี้ก็คือเป็น dolly แล้วเพราะว่าเราอะใช้ Charlotte ลากมานะคะ อันเนี้ยลากมาจนถึงตรงนี้นะ อันนี้สร้าง dolly สวยมากเลย Charlotte อันเนี้ย มาสคาร่าของ 4U2 เนี้ยนาว่าดีมากเลยอะมันสามารถทำอะไรได้หลายอย่างมากๆเลยปัดขนคิ้ว ปัดขนตาบนขนตาล่างอะไรเงี้ย แต่อันนี้มันใกล้แห้งแล้ว มันก็เลยมีความ control ง่ายนะคะ แต่ถ้าเกิดเปียกๆเนี่ยอาจจะต้องเช็ดน้ำซอสนิดนึงนะ แต่ว่าแห้งค่อนข้างเร็วนะคะ 4U2 เนี้ย แต่มันแบบเหมือนมันเก็บขนตาเก็บขนคิ้วเก็บอะไรได้ดีมาก เพราะว่าแปรงมันเล็กมากเลยนะคะ ดูดิขนตาเด้งมาก เห็นไหม ถึงแม้ว่าหน้าเราจะค่อนไปทางตอบแล้วนะคะ ด้วยสีของ bronzer นะคะ แต่เราก็ขอความหน้าเป๊ะเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ จะมา contour palette ของ Marc Jacobs นะคะ เคยเป็นของโปรดมากๆมาก่อน นี่เห็นไหมมองไม่เห็นหรอกใช้จนบุบไปแล้วนะคะ น้ำตาลของเขาอะทำให้หน้าตอบจริงจังอะ ดีมากอะมันช่วยสร้างเงาปลอมๆหน้าแบบหนูเลยอะน้ำตาลเขาดีมากนะคะ เพราะว่า base ของเราตอนนี้เป็นแบบออกส้มๆหน่อยเราบรอนซ์เพิ่มความน้ำตาลให้กับเงา ก็จะดูว่าเป็นเงาจริงมากขึ้นนะคะ หน้าหนูไปอีก แก้มวันนี้เราจะใช้ของ ELF นะคะ สีที่มีความวาวๆนิดนึงนะคะ แต่นาชอบให้มันมีความ dewy ด้วยสีแก้ม แทนที่เราจะไปลงไฮไลท์ให้มันเยอะนะคะ หน้ามันเนาะ อันนี้ก็จะมีความสีที่ดูมี shimmer ผสมด้วย เราจะได้ไม่ต้องลงไฮไลท์ให้มันดูเวอร์ไปนะคะ เพราะหน้าหนามันเนาะนาก็ต้องเลือกใช้นิดนึงนะคะ เริ่มมีสีนิดนึง ข้างนี้ไม่มีสี แต่พอมันอยู่บนสี contour สี bronzer มันก็ going very well อะ เดี๋ยวนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้รู้สึกอินกับการใช้ Hourglass มากเลยอะคือเมื่อก่อนก็ใช้นะ แต่ว่าช่วงนี้คือใช้แทบทุกลุคการแต่งหน้าเลยนะคะ เราก็จะมาตบ finish ด้วย Hourglass นั่นแหละ ตามที่เกริ่นไป เงาวาวเลยเห็นไหม ไม่ต้องใช้ bronzer เลยนะคะ ของ ELF คือดีมาก สั่งออนไลน์ได้นะ ไม่รู้ว่าร้านฮิวมีหรือเปล่านะคะ แต่ว่าทุกสีที่เป็นรุ่น Marble แบบนี้คือสีสวยมาก แล้วก็จะผสมความแบบ เห็นไหม ดีเราจะมาจบความ Hourglass ที่ finishing powder ใดๆนะ ความหน้านวลก่อนนะคะ สีนี้เป็นสี Surreal Light กับแปรงใดๆก็ได้นะคะ ที่หน้าค่อนข้างบานนิดนึงเขาเรียกว่าอะไรหน้าใหญ่อะเห็นความหน้าไหมมันป้านอะเห็นไหมมันก็จะได้ลงทั่วบริเวณมากยิ่งขึ้นนะ หน้านวลเพิ่มสีหน้านิดนึงเอา3สีนี้ผสมกันเลยชอบอะ ไม่เยอะแย่งซีนตากับปากนะคะ เดี๋ยวนะจะทาสีปากให้มันดูแบบนูดๆนิดนึงนะคะ ความวาววันนี้คือวาวทะลุจักรวาลไปเลย ตาก็วาว แก้มก็วาวนะคะ เดี๋ยวจะมาดูปาก เราอะไปแอบส่องตรงลิปของเรานะคะ แล้วเราค้นพบว่าสีนี้เราเคยทาแล้วสวยมากนะคะ Less than 3 เนื้อสีดี เนื้อสีชัดมาก แล้วสีมันจะได้ความอิดๆนิดนึงนะคะ เห็นไหมอิดเลยนะคะ จริงๆ เนื้อสีเขาเข้มนะ แต่หนูนา blend จนมันเป็นสีนูดเนื้อปากของนาเลยนะคะนาชอบอันนี้มากนะคะ มันจะมีความ undertone ส้มๆ อิดๆ นิดนึงนะคะ แต่เมื่อเราอะ ทาแล้วเราเกลี่ยเรา blend อะมันก็จะมีความเบิร์นๆที่ปาก แล้วก็วันนี้บอกแล้วว่าอยากวาวทะลุจักรวาล ก็เลยเอาของ Milani นะคะ อันนี้ซื้อใน EVEANDBOY นะคะ เห็นสีแล้วแบบ oh my god metallic ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะมันตาหรือเปล่า แต่อันนี้ก็ทาตาได้ ด้วยความที่เนื้อสีจริง ๆ ของความเป็นลิป มันจะไม่ texture ข้นเท่ากับพวก shadow ตานะ ถามว่าเอามาโปะตาได้ไหมได้นะคะ แต่มันจะมีความแบบ metallic อะนาก็เลยจะเอามาลงที่ปากนะคะอ่ะหนูนาขอแต้ม safe safe หน่อยละกัน เพราะว่าปกติก็ไม่ได้ชินกับการที่แบบ metallic ขนาดนั้นนะ คือลงทั้งปากก็ได้นะคะ แต่นายังไม่จักรวาลขนาดนั้นนะ จะเอามาลงแค่ตรงนี้หน้าปาก oh my god สวยลืม นาบอกเลยว่าสีนี้ของ Milani นะคะ ไอตัมค่ะ สามารถทากลางตาได้ทั้งตาเลยนะคะ แล้วก็ลงสีทับสวยมาก และนี่ก็คือจบลุคแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขอไป complete look ด้วยการทำผมนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาค่ะ และนี่นะคะก็คือ finish look นะคะ ความอยากจะมีความหน้าวาวฝรั่งฝรั่งหน่อยนะคะ ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ ก็รู้สึกสนุกดีนะคะ ซื้อวิกมาเล่น อยากจะแต่งให้เข้ากับ total look นี้ อยากจะแต่งให้เข้ากับวิกนี้นะคะ ก็ออกมาประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงชอบกันนะคะ วันนี้การแต่งหน้าใดๆนะคะ ก็คิดว่าไม่ยากเกินไปนะคะ เพราะว่าเทคนิคต่างๆ ก็เป็นเทคนิคที่หนูนะบอกกันประจำแทบทุกคลิปอยู่แล้วนะคะ วิธีการเขียนคิ้วแต่งตาหรือว่าลงผิวต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งที่จะมาแต่งให้ดูให้มันเกิดความแฟนซีมากขึ้นก็คือการทำผมใส่วงใส่วิกนะคะ ให้แต่งหน้าออกมาให้เข้ากับลุคทั้งหมดเท่านั้นเองนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันจนมาถึงตอนนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบการแต่งหน้าลุคนี้นะคะ ใครมีคำถามอะไรนะคะ ก็เขียนลงไปใน comment box ด้านล่างเลยนะคะ สิ่งที่แต่งทั้งหมดในวันนี้นะคะนาก็จะเขียนลงไปใน description box ข้างล่างนะคะ ก็ได้ลงไปดูได้เลยนะคะ ว่าที่นาแต่งบนหน้ามีอะไรบ้างนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้นะคะฝาก subscribe ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะคะ ยังไงวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในลุคหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ